กาลครั้งหนึ่งมีหินก้อนเล็กๆ นุ่มนิ่มนั่งอยู่เงียบๆ ข้างลำธารที่ใสสะอาดหินชอบ มองดูน้ำไหลที่วิบวับในแสงอาทิตย์ ออกลีลา ยังงามไปตาม แรงกระแสเบาๆน้ำถามปลาน้อยที่ว่ายมาใกล้ๆว่า หวัดดีนะ หินเธออยากดูว่าน้ำไหลไปไหนกัน หินรู้สึกอบอุ่นผ่อนคลายด้วยความสุขใจ มันพยักหน้าเบาๆ ขณะที่น้ำไหลล้อมรอบ และกล่อมเกลาทำให้ปลาน้อยว่ายตามไปด้วย พวกเขาเที่ยวในกระแสน้ำที่ใสสะอาด อ่อนโยน พร้อมกับความเย็นสบาย และสายลมเบาๆ ที่พัดผ่านหินรู้สึกดีใจที่ได้เป็นเพื่อนกัน และน้ำก็หัวเราะอย่างเบาๆ ขณะพวกเขาออกผจญภัยในโลกน้ำ แนะนำให้ลอยไปตามแรงกระแส ดูดาวระยิบระยับบนท้องฟ้า พวกเขาได้กลับบ้านอย่างปลอดภัย และรู้สึกอุ่นใจ และเมื่อพวกเขาฝันหวาน และเม็ดน้ำเลิกเล่น น้ำก็กล่อมพวกเขาให้นอนพักผ่อนอย่างสงบ คืนนี้จงปิดตาของคุณ แล้วจินตนาการถึงโลกที่เต็มไปด้วยเพื่อนอย่างหินปลา และน้ำนุ่มนวลที่อยู่เคียงข้างคุณเสมอ เพื่อให้พวกเขาคุ้มครอง และให้ความสุขในค่ำคืนนี้ของคุณ